สวัสดีค่ะทุกคน เจลเองนะคะ เหลาไปเรื่อยเองค่ะ วันนี้เจลขอเหลาข่าวดีที่ละเอียดกว่าเดิม ใครที่กำลังฝันอยากเป็นครูผู้ช่วย เตรียมเฮได้เลยค่ะ เพราะกรมส่งเสริมการเรียนรู้เขามาพร้อมกับโอกาสทอง แต่ครั้งนี้เป็นกรณีพิเศษที่คุณจะต้องรีบคว้าเอาไว้ บอกเลยว่าข่าวนี้มันต้องเหลาแบบเจาะลึก วงการครูเฮลั่น กรมส่งเสริมการเรียนรู้เปิดสอบครูผู้ช่วย 215 อัตรา กรณีพิเศษ เช็คคุณสมบัติด่วน คุณผู้ฟังคะ นาทีนี้ใครที่ตั้งใจจะเป็นข้าราชการครู และมีคุณสมบัติตรงเป๊ะๆ ต้องฟังให้ดีเลยค่ะ เพราะอกคส กรมส่งเสริมการเรียนรู้ เขาประกาศรับสมัครคัดเลือกบุคคล เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีมีความจำเป็น หรือมีเหตุพิเศษ ประจำปี 2568 แล้วนะคะคุณ ข่าวนี้สดๆ ร้อนๆ จากเพจ Facebook ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และเว็บไซต์ครูวันดี .com เลยค่ะ บอกเลยว่างานนี้เปิดรับเยอะถึง 215 อัตราเลยนะ เยอะมากเวอร์ โดยเขาแบ่งออกเป็น 3 หน่วยชัดๆ เลยค่ะคุณ หน่วยที่ 1 สถานศึกษากลุ่มทั่วไป จัดไป 200 อัตราเต็มๆ หน่วยที่ 2 สถานศึกษากลุ่มวิทยาศาสตร์ 9 อัตรา และหน่วยที่ 3 สถานศึกษากลุ่มฝึกและพัฒนาอาชีพอีก 5 อัตรา รวมทั้งสิ้น 11 กลุ่มวิชาเอกเลยนะคะ ใครเรียนเอกไหนมารีบเช็ครายละเอียดเลยค่ะ ส่วนเรื่องเงินเดือนก็ดีงามไม่แพ้กันค่ะคุณ เริ่มต้นตั้งแต่ 18,220 บาท ไปจนถึง 21,510 บาท ขึ้นอยู่กับวุฒิที่ใช้สมัครเลยค่ะ แต่ที่สำคัญมากๆเลยนะคะคุณผู้ฟังสำหรับครูผู้ช่วยกรณีพิเศษเนี่ย เขาจะมีคุณสมบัติเฉพาะที่ต้องเป๊ะมากๆค่ะ คุณสมบัติทั่วไปอันนี้ก็เหมือนราชการทั่วไปค่ะ คือต้องมีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ ไม่มีประวัติอาชญากรรมร้ายแรง ไม่เป็นนักการเมืองหรือพระภิกษุสามเณรค่ะ คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ต้องมีวุฒิปริญญาตรีทางการศึกษา หรือที่กคสรับรอง และที่ขาดไม่ได้คือ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู หรือหนังสือรับรองจากคุรุสภาค่ะ และที่สำคัญที่สุดสำหรับกรณีพิเศษคือ คุณสมบัติเพิ่มเติมค่ะคุณ คุณต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่สอนในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้มาแล้วไม่น้อยกว่า 3 ปี แถมมีภาระงานสอนอย่างน้อย 5 คาบต่อสัปดาห์ด้วยนะคะ และต้องแนบตารางสอนพร้อมรับรองจากผู้บริหาร ที่สำคัญอีกอย่างคือ ต้องเป็นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกตามระบบคุณธรรม ถ้าเริ่มงานตั้งแต่ 1 ธันวาคม 2557 เป็นต้นไปค่ะ ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายแสนง่ายค่ะ เพราะเขาให้สมัครทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นค่ะคุณ ไม่ต้องวิ่งวุ่นไปที่ไหนให้เสียเวลาเลย แต่มีข้อแม้ค่ะคุณ คือต้องรีบนะคะ เพราะเขารับสมัครแค่ช่วงสั้นๆ เท่านั้นค่ะ ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 มิถุนายน 2568 นี้เท่านั้น ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด มีเวลาไม่เยอะแล้วนะคะ ใครที่เล็งตำแหน่งนี้อยู่ คุณสมบัติครบถ้วนตรงตามเป๊ะๆ ต้องรีบเข้าไปดูรายละเอียดเต็มๆ และสมัครเลยค่ะ งานนี้เจลบอกเลยว่าต้องรีบแล้วค่ะคุณ อย่ารอช้า โอกาสดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ ใครที่อยากเป็นครูผู้ช่วย อยากรับราชการ อยากมีอนาคตที่มั่นคง นี่คือจังหวะของคุณแล้วค่ะ รีบเข้าไปสมัครด่วนๆเลยนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไม่ว่าจะที่ Facebook หรือ YouTube เราจะเหลาให้เธอฟัง ทุกดราม่า ทุกซีรีส์ ทุกข่าวบันเทิง ทุกเหตุบ้านการเมืองแบบเข้าใจง่ายสไตล์บ้านๆ เพราะบางเรื่องมันต้องเล่า เหลาไปเรื่อย